ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูบ อรมณีจันทร์ คลิปนี้เป็นคำทำนายของชาวราศีมีนกับชาวลัคนามีนในเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนของทุกปี คลิปนี้ใช้ดูได้ทั้งราศีมีนกับลัคนามีนค่ะ ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัว กรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น ไม่ได้รับดูดวงฟรีนะคะ ไม่ได้รับดูดวงฟรี ท่านที่ต้องการดูดวงย้อนหลังนะคะ ให้เข้าไปที่ใต้คลิป หรือไปที่หน้าช่องหลัก กรุณาไปที่หน้าช่องหลัก แล้วไปกดดูที่ playlist แล้วก็ดูคลิปย้อนหลัง ดวง สิบสอง ราศีในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ หรือกดไปดูที่ใต้คลิปก็ได้ค่ะ วันนี้เราจะใช้ไพ่ออราเคิลในการเปิดทำนายดวงให้กับชาวราศีมีนกับชาวลัคนามีนในเดือนกันยายนนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ Friend or enemy ใบแรกมาก็เพื่อนหรือศัตรู Beyond Religion ความอัปยศอดสู ความอับอาย โดน โดนแฉ ความลับ โดนกลั่นแกล้ง ถูกดูถูก หลายๆอย่าง นี่คือนางเทราปตี โดนญาติรังแกกลั่นแกล้ง จะดึงผ้าให้อับอายต่อ จะเหมือนจะดึงผ้าเนี่ยให้อับอายต่อหน้าสาธารณชนโดยคนที่เป็นผัวก็ช่วยไม่ได้ เพราะไปแพ้พนันสกา True with the ถือว่าคุณยังโชคดีนะ ที่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา ความ ความจริงแล้วอ่ะ คุณอ่ะ มีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเมตตานะ เปรียบได้กับพระศิวะให้พรสาวกด้วยความ อ่า เอ็นดู มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเอ็นดูคุณ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย มันก็เป็นช่วงที่คุณน่ะ อาจจะต้องผจญภัยกับมรสุมชีวิตที่ถาโถม เป็นช่วงที่มีปัญหาชีวิตเข้ามาวุ่นวาย คุณต้องการเงินก้อนใหญ่ แต่มันไม่ได้ อยากได้เงินน่ะ แต่มันไม่ได้ มีความยากลำบากในตอนเริ่มต้น เป็นช่วงเวลาของความยากลำบาก มันเป็นช่วงเวลาของความยากลำบาก คุณจะมีปัญหาทางด้านการเงินหลายต่อหลายครั้ง ความรักก็มีปัญหา เป็นช่วงที่สุขภาพไม่ดีอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วย ถูกอิจฉา ถูกกลั่นแกล้ง ท่านจะถูกอิจฉาและถูกหักหลัง ความรักของคุณจะถูกทำลาย เป็นช่วงเวลาที่ว่าดูเหมือนคุณเนี่ย จะมีปัญหารุมเร้า แต่คุณน่ะ อันเนี้ยพระกฤษณะทะเลาะกับพระอินทร์ อันเนี้ยก็เป็น ทะเลาะกัน คนลบกัน ตีกัน อันนี้ก็ถูกกลั่นแกล้ง อันนี้ก็คนสู้กัน อันนี้ก็พระอินทร์ พระอินทร์ เสกฝน เสกฝน เขาเรียกว่าเสกฝนสิบห้าหาใหญ่อะ ก็คือฝนตกแม่งเจ็ดวันเจ็ดคืนอะ อันนี้ก็ยังดีที่ว่าพระศิวะให้พร จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่แหละค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็จะให้ให้ความช่วยเหลืออยู่ คนหนุ่มสาวท่านจะฟุ้งซ่าน หรือเป็นช่วงที่ หวั่นไหวในเรื่องความรักอย่างมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้พรท่านค่ะ ท่านจะได้เจอเนื้อคู่ จะได้แต่งงานอย่างถูกต้องตามกฎหมาย การเงินยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ความรัก ก็จะมีเข้ามานะ ด้วยผู้ใหญ่ชี้นำ สถานการณ์ทางด้านการเงิน หรือการงานเข้าสู่สภาวะ ย่ำแย่ ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน อยู่ในสภาวะแตกแยกและล้มสลาย จะถูกแฉความลับทำให้อับอาย จะมีคนเอาความลับของท่านไปแฉ จนทำให้เกิดความอับอายค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ผู้ก่อวินาศภัย หนุมานเผากรุงลงกา หนุมานวางเพลิง มัน มันต้องทะเลาะกันแน่ๆเลยอะ สงสัยคุณจะต้องมีการ อ่า วิวาทะอะไรสักอย่างอะ กับศัตรูของคุณ จะมีการทะเลาะกัน ไม่มีใครฟังใคร ไม่มีใครกลัวใคร ไม่มีใครเชื่อใคร อะไรประมาณนี้ คือทะเลาะกันแน่นอนเลย คุณจะ คุณอะจะไปมีปัญหา เออ หมายถึงต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมใครอ่ะ เหมือนต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมใครนะ เหมือนต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมใครอ่ะ อาจจะมีเรื่องการทะเลาะวิวาท เกี่ยวกับทหารตำรวจเข้ามานะ แล้วก็ เหมือนคุณก็ยังตัวคุณน่ะ ยังได้พ่อคุ้มครอง ตัวคุณนะ ยังได้บิดาคุ้มครอง การแต่งงานของพระกฤษณะ อาจจะ ได้แต่งงานหรือยังไงได้ร่วมงานแต่งงานได้ไปงานแต่งงาน มีการเจรจาตกลงเกี่ยวกับการจดทะเบียนสมรสการแต่งงาน คุณ ที่มีแฟนแล้วสำหรับคนที่สำหรับคนที่มีคนรักแล้วหรือมีแฟนแล้วเนี่ยอาจจะมีการเจรจาตกลงกันเรื่องการสู่ขอ การแต่งงานการสู่ขอสินสอดทองมั่น คุณจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน มีดวงจะได้เรียนต่อด้วยนะเนี่ย ท่านมีดวงจะได้เรียนต่อ ปริญญาโท ปริญญาเอกมีดวงการเรียนต่อเข้ามาค่ะ เอ่อ มีเกณฑ์จะซื้อรถคันใหม่นะเนี่ย พาหนะ มีเกณฑ์จะได้ซื้อรถคันใหม่ค่ะ และ leadership เนี่ยก็คือว่า ท่านมีภาวะของความเป็นผู้นำ ท่านเป็นนักรบเป็นคนที่วางแผนกลยุทธ์การรบมีการวางแผนการรบ แล้วก็ท่านจะได้ท่องเที่ยวหรือเป็นช่วงที่จะได้ไปทำบุญกับครอบครัว ท่านกับพ่อจะได้ไปทำบุญด้วยกัน ได้ไปเที่ยวร่วมกันอะไรสักอย่างนะคะ เป็นช่วงที่คุณอ่ะอาจจะหมกมุ่นเรื่องเพศตรงข้ามอ่ะ หมกมุ่นในเรื่องเพศตรงข้ามมีความคิดในเรื่องเซ็กส์ มีเกณฑ์จะได้ถือซื้อ คุณกำลังจะได้ซื้อสินค้าเทคโนโลยีซื้อมือถือซื้อแท็บเล็ต จะมีคนให้ความช่วยเหลือ ท่านจะแข็งแรงขึ้นนะ จะผอมลงจะแข็งแรงขึ้นจะได้ไปออกกำลังกายก็จะมีความสุขมากขึ้น จะมีความสุข จะได้ลูกชายค่ะท่านที่ตั้งท้องเนี่ยอาจจะได้ลูกแฝดหรือไม่ก็ลูกชาย มีคนจ้องมาสืบความลับ ท่านจะหมดเคราะห์หลังวันลอยกระทงไปแล้วนะ จะหมดเคราะห์หลังวันลอยกระทงไปแล้ว จะเกิดสุภมงคลนะคะโครงการต่างๆนี่ดีเยี่ยม มีเกณฑ์นะคะ อาจจะ ได้ย้ายที่อยู่ ให้ระวังอ่ะ คนมีลูกมีเมียแล้วมาจีบ เลขนำโชคนะคะ ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดห้า เจ็ดห้า ห้าเจ็ด ห้าแปด นะคะ ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดห้า เจ็ดห้า ไหว้กุมารทองจะโชคดีถูกหวยค่ะ พระกฤษณะชี้เป้า พระอรชุนยิง มันเหมือนมีคนชี้เป้าให้อ่ะ มันมีคนอ่ะชี้เป้าให้คุณแล้วคุณก็ยิง จะมีคนวางแผนทางธุรกิจให้ จะได้กูรู จะได้อ่าไลฟ์โค้ชได้กูรูได้ไลฟ์โค้ชได้ผู้แนะนำที่เก่ง ท่านจะได้รับความช่วยเหลือนะ ตัวท่านเนี่ยจะได้รับความช่วยเหลือจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ญาติพี่น้อง เป็นช่วงเวลาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะลุ่มหลงในเพศตรงข้าม ลุ่มหลงในการกินเหล้าเที่ยวกลางคืน อาจจะลุ่มหลงในสิ่งผิด ไพ่ใบนี้หมายถึงคนที่ เอ่อ เห็นกงจักรเป็นดอกบัวลุ่มหลงในสิ่งที่มัน ผิดนะคะ ลุ่มหลงในสิ่งที่มันผิดผิด ไพ่พระศิวะแม่คงคา ไพ่พระกฤษณะตอนตอนเด็ก แล้วก็ไพ่สงครามที่ทุ่งกุรุเกษตร ด้วยอำนาจบารมี ด้วยอำนาจบารมี และหลายๆอย่างเนี่ย ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ไพ่ใบนี้ก็จะมีความหมายถึงจะมีคนมาห้ามอะไรบางอย่างไม่ให้เมื่อพระแม่คงคาจะเสด็จจากสวรรค์น่ะสู่โลกมนุษย์เนี่ยด้วยความเชี่ยวเอ่อด้วยความที่ว่าพระศิวะเนี่ยรักมนุษย์มาก พระศิวะรักมนุษย์มาก พระศิวะกลัวว่าด้วยความรุนแรงของกระแสน้ำอาจจะทำให้มนุษย์เนี่ยตายได้ พระศิวะก็เลยให้พระแม่ไหลผ่านเส้นผมอ่ะให้ค่อยๆหยดลงมาเป็นธารน้ำอ่ะ มนุษย์ มนุษย์จะได้ไม่ได้ มนุษย์จะได้ไม่เจอสึนามิหิมาลัย อะไรประมาณเนี้ย ถ้าลงมาทีเดียว ถ้าพระแม่ลงมาทีเดียวโดยไม่มีใครรองรับเนี่ย มันจะกลายเป็นสึนามิบนยอดเขาหิมาลัย หมายความว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันยังมีคนคอยห้ามนะ สิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณกำลัง สิ่ง สิ่งที่คุณทำเนี่ย มันมีคนคอย คอยห้าม ยังมีคนได้ ยังมีคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ มีคนน่ะที่เนี่ยให้ความช่วยเหลือ คุณจะมีความสุขเมื่อได้ดูหนังฟังเพลง เพราะจริงๆแล้วไพ่ใบนี้คือเป็น เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับอาชีพ ดารานักร้องศิลปิน มีความสุขกับการร้องเพลง มีความสุขกับการเต้นรำ การร้องเพลง การแดนซิ่ง คุณจะมีความสุขเมื่อได้ดูนิยาย คุณจะมีความสุขเมื่อได้ฟังเพลง ได้ดูหนังสนุกสนุก ได้ฟังเพลง ได้อ่านนิยาย สิ่งที่คุณทำอ่ะ มันจะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือเพื่อไม่ให้ปัญหามันเกิดขึ้นหนักกว่าเดิมนะ คือเหมือนคุณอ่ะกำลังมีปัญหาอยู่อ่ะ แล้วก็จะมีคนอ่ะ หรือผู้ใหญ่อ่ะมาช่วย เพื่อไม่ให้ปัญหาเนี่ยมันรุนแรงบานปลายหรือปัญหามันทับถมหนักขึ้นไปอีก คุณจะต้องระมัดระวังนะ ในเดือนกันยายนเนี้ย ระวังถูกเพศตรงข้ามจะเข้ามาหลอก ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงาน จะมีความสุขกับการใช้ชีวิตระดับหนึ่ง เป็นช่วงเวลาที่ว่าคุณน่ะ ควรจะทำงานเก็บเงินและรอคอยด้วยความอดทน โชคชะตาหรือพรหมลิขิตเนี่ย ได้ลิขิตมาแล้ว แม้มันจะไร้ผลประโยชน์ คุณก็ควรทำให้คนอื่นด้วยความจริงใจ แม้มันจะไร้ผลประโยชน์น่ะ แต่การที่คุณน่ะทำความดี ทำบุญให้คนอื่นเนี่ย มันก็ทำให้คุณสุขใจได้นะ คุณอาจจะอยากทำบุญกับวัดน่ะ แต่แค่การที่คุณซื้อขนมให้เด็ก ยี่สิบบาท หรือการที่คุณเอ่อซื้อข้าวหนึ่งกล่องให้คนแก่เนี่ย มันก็ทำให้คุณน่ะได้รับบุญนะ การทำบุญเนี่ยก็คือถ้าทำด้วยใจบริสุทธิ์ ทำด้วยจิตใจ ทำด้วยใจบริสุทธิ์ ทำด้วยการไม่หวังซึ่งผลประโยชน์ตอบแทน มันก็จะทำให้คุณเนี่ยเกิดความสุขใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณเนี่ยมีความสุขและเป็นคนดี ปัญหามันก็อาจจะเกิดขึ้น แต่ถ้าคุณน่ะเป็นคนที่มีบุญวาสนามาก ในเดือนกันยายนนี้คุณจะมีโชคลาภเข้ามา อนาคตจะสดใส จะได้มิตรอุปถัมภ์ได้เพื่อนอุปถัมภ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานของคุณน่ะ ธุรกิจการงานของคุณก็จะเจริญก้าวหน้าค่ะ ก็ขอจบเท่านี้ค่ะ